คุณผู้ชมคะวันนี้พูดคุยกันเรื่องของปัญหาที่ผู้สูงอายุเป็นกันมากก็คือความเสื่อมของข้อนะคะ วันนี้คุยกันเรื่องข้อสะโพกเสื่อมนั่นเองนะคะพูดคุยกับนายแพทย์นราจารุวังสันติค่ะท่านเป็นศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่เกริ่นไปว่าเป็นปัญหาของผู้สูงอายุ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะพบผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเพราะอะไรคะ
ก็เป็นเพราะว่าปัจจุบันวิทยาการแพทย์เรามีความเจริญก้าวหน้านะฮะคนไทยเราอายุเฉลี่ย
ค่ะ
ยาวนานขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่จนไขข้อต่างๆมีความสึกกร่อนมากขึ้นนะฮะคือสมัยก่อนอายุไขของเราไม่ยาวนานมากเท่าไหร่ ก็อาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่นซะก่อนนะครับแต่ปัจจุบันอายุไขยาวนานขึ้นข้อต่างๆเราใช้จนมีความสึกกร่อนมีการเสื่อมเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็เลยทำให้มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ นอกจากความเสื่อมที่เกิดจากอายุที่มากขึ้นแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นที่จะทำให้ความเสื่อมนั้นเกิดขึ้นเร็วด้วยไหมคะ
ครับก็ความเสื่อมเนี่ยสาเหตุหลักก็คือเกิดจากอายุนะครับแล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนสาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมนะฮะอย่างเช่นข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยก็จะมีสาเหตุนำต่างๆ เช่นมีอุบัติเหตุมาก่อน กระดูกข้อสะโพกหลุดมาก่อนนะครับ หรือว่ามีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดทำให้ข้อสะโพกนั้นมีรูปร่างที่ไม่สมบูรณ์ทำให้การใช้งานนั้นไม่ยาวนานแล้วก็สึกกร่อนเวลาควร หรือว่าคนไข้ที่เป็นมีภาวะของโรคข้อสะโพกขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับ จากปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะฮะทำให้ข้อสะโพกนั้นมีความเสื่อมกว่าคนปกตินะครับ
อย่างการใช้ยาบางประเภทเนี่ยมีผลต่อการทำให้ข้อสะโพกเสื่อมได้ด้วยไหมคะ
ครับคือมันเป็นผลทำให้ข้อสะโพกนั้นขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่ต้องออนสเตียรอยด์กินยาสเตียรอยด์นานๆคนไข้ที่เป็นรูมาตอยด์นะครับที่ต้องจำเป็นต้องใช้ยาสเตียรอยด์นานๆหรือว่าคนไข้ที่กินเหล้าดื่มสุรามากๆนะครับ หรือมีโรคเลือดต่างๆนะฮะทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงหัวข้อกระดูกเนี่ยมันผิดปกติทำให้ข้อกระดูกนั้นขาดเลือดไปเลี้ยง แล้วเมื่อขาดเลือดไปเลี้ยงเนี่ยตัวข้อก็ตายพอข้อตายเนี่ยผิวเบ้าต่างๆก็ยุบเปลี่ยนไปก็ทำให้เกิดข้อเสื่อมตามมาครับ
นะคะนี่คือปัจจัยที่จะเร่งทำให้ความเสื่อมของข้อสะโพกนั้นเกิดขึ้นได้เร็วกว่าช่วงอายุที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วที่พบผู้ป่วยจะเป็นโรคนี้กันมากๆเนี่ยจะเป็นคนกลุ่มไหนคะคุณหมอ
ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการนำมาจากข้อสะโพกขาดเลือดไปเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะครับที่จำเป็นต้องใช้ยาสเตียรอยด์นะครับหรือว่าพวกที่ดื่มสุราเรื้อรังนะครับ หรือว่ามีบางอาชีพบางลักษณะการทำงานเช่นนักดำน้ำนะครับเพราะว่าเวลาดำน้ำไปเนี่ยลึกๆเนี่ยตัว แก๊สในเลือดขยายตัว แล้วไหลไปตามเส้นเลือดไม่ไปอุดเส้นเลือดไปเลี้ยงข้อสะโพกนะครับ
ค่ะ อย่างข้อสะโพกเนี่ยเท่าที่เราทราบก็คือทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดความเสื่อมขึ้นมาแล้วเนี่ยอาการแบบไหนมันจะนำมาก่อนนะคะคุณหมอ
คนไข้ก็มักจะมีอาการที่ว่าเวลาลุกเดินขยับตัวแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดบริเวณสะโพกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือร้าวลงมาที่ขาหนีบนะฮะ
ค่ะนี่คืออาการที่นำมา ถ้าเกิดว่าเป็นมากขึ้นไปกว่านี้เนี่ยจะพัฒนาอาการถึงขั้นไหนคะ
เริ่มแรกก็จะมีลักษณะที่เป็นเวลาลุกเดินนะครับบางจังหวะนะฮะแต่ถ้าหากเป็นมากขึ้นเนี่ยก็จะปวดทุกเรียกว่าทุกย่างก้าวนะครับเดินก็เดินได้ไม่กี่ก้าวไม่กี่เมตรนะฮะ
ค่ะเคยอ่านเจอในบทความทางการแพทย์เขาบอกว่าคนที่เป็นเริ่มต้นเนี่ยตื่นนอนตอนเช้ามันจะรู้สึกว่าขัดขัดฝืดฝืดเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยนะครับตัวกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆมันจะมีการหดตัวนะครับยิ่งถ้าหากว่าข้อนั้นมีการอักเสบอยู่เนี่ยจะกระตุ้นให้ตัวเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนั้นมีการหดตัวได้มากขึ้นพอเวลาเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนขยับท่าทางเนี่ยเส้นเอ็นต่างๆถูกยืดออกมากระทันหันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามีความเจ็บปวดและมีการฝืดข้อพอเวลาเดินไปขยับตัวสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพวกเส้นเอ็นเหล่านี้ก็ยืดหายหมดก็มีความสบายขึ้นนะครับ
ค่ะ อย่างอาการที่คุณหมอได้บอกมานี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครพบว่าตัวเองมีอาการแบบนี้แล้วมาหาคุณหมอแล้วจะต้องมาตรวจอะไรกันบ้างค่ะ
ก็สำหรับข้อสะโพกเสื่อมนะครับ ก็สามารถที่จะวินิจฉัยด้วยจากการตรวจร่างกายค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะคือพอเราหมุนตัวข้อสะโพกเนี่ยคนไข้จะมีอาการเจ็บที่ขาหนีบซึ่งตรงนี้ก็ช่วยยืนยันได้ว่าคนไข้น่าจะมีความผิดปกติที่ข้อสะโพกนะครับ ส่วนจะเป็นการผิดปกติจากข้อสะโพกเสื่อมหรือไม่อย่างไรนั้นแล้วก็รุนแรงขนาดไหนเนี่ยก็จะมีการยืนยันโดยการดูเอ็กซเรย์นะครับ
ค่ะ พอผ่านพ้นขั้นตอนการตรวจวินิจฉัยไปแล้วนำไปสู่ขั้นการรักษาทางเลือกในการรักษาเนี่ยไล่เรียงตามลักษณะอาการเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับการรักษาเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมนะครับการรักษาก็ต้องเริ่มจากเบาๆก่อนนะฮะจะมีการรับประทานยาบรรเทาอาการครั้งคราวนะครับร่วมกับมีการกายภาพนะครับกายภาพนี้ก็นอกจากจะมีการนวดประคบร้อนอัลตราซาวด์ต่างๆแล้วเนี่ยก็รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เช่นลดน้ำหนักตัวนะฮะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมท่าทางรวมทั้งอาจจะต้องใช้เครื่องอุปกรณ์ช่วยเช่นใช้ไม้เท้าช่วยนะครับต่างๆเป็นต้นนะฮะเพื่อจะทำให้อาการของไข้นั้นทุเลาเบาบางลงนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ ตามสมควรได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ยารับประทานมากนะครับ
ค่ะเหมือนกับว่าใช้ไม้เท้าในการช่วยรับน้ำหนักแทนข้อสะโพกของเราด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือขั้นตอนที่ยังไม่ต้องถึงการผ่าตัดนะคะ มีการใช้ยา การกายภาพใช่ไหมคะ มีกายภาพด้วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ แต่ว่าขั้นไหนที่จะต้องพิจารณาผ่าตัดแล้วอะค่ะ
ก็คือคนไข้เนี่ยเราผ่านขั้นตอน1 2 3 4เนี่ยมาครบหมดแล้วเต็มที่แล้ว แต่ว่าการปวดทุกข์ทรมานจากตัวโรคเนี่ยยังมากอยู่ มากจนขนาดไหนมากจนทำให้การใช้ชีวิตปกติที่ควรเป็นในคนไข้นั้นในอายุนั้นๆในสภาพร่างกายนั้นเนี่ยด้อยลงไปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะมาพิจารณาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ยมีแบบไหนบ้างคะ
ก็การผ่าตัดถ้าพูดถึงการผ่าตัดเฉพาะเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ยนะครับตรงนี้มีการทำแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการผ่าตัด หรือว่าตัวอุปกรณ์ข้อสะโพกเทียมที่ใส่เข้าไปนะฮะมีการพัฒนามาอยู่เรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นแผลการผ่าตัดนะครับแต่ก่อนเนี่ยแผลการผ่าตัดก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะครับก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือ 10 เซน 8 เซนนะครับ 6 เซนและปัจจุบันนี้ทางทีมคณะแพทย์เราซึ่งนำโดยท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตเทียนบุญนะครับผู้ซึ่งเป็นคนคิดค้นและพัฒนาเทคนิคการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกซึ่งถือได้ว่าในขณะนี้เล็กที่สุดในโลกนะครับคืออยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรนะฮะ
ด้วยความที่พัฒนามาจนได้แผลผ่าตัดที่เล็กที่สุดในโลกแบบนี้แล้วนะคะ จะก่อให้เกิดผลดีในการรักษาหรือว่าผลประโยชน์ต่อคนไข้ยังไงบ้าง
ครับก็ที่แน่ๆนะครับดูแผลจาก 15 เซนเหลือ 4.5 เซนนะฮะอย่างแรกเลยก็คือแผลผ่าตัดเนี่ยก็สวยงามขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าในสุภาพสตรีเนี่ยสามารถที่จะสวมชุดว่ายน้ำได้โดยแทบไม่เห็นแผลเลยนะครับประโยชน์ข้อต่อมาเนี่ยคือพอเราใช้แผลเล็กเนี่ยการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อการทำลายเนื้อเยื่อต่างๆแล้วก็ตอนผ่าตัดก็น้อยลงไปด้วยนะฮะท่านคนไข้เนี่ยหลังจากผ่าตัดเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดมากมายนะครับคนไข้เนี่ยสามารถที่จะเดินได้ภายใน1วันหลังผ่าตัดเลยนะครับและการอยู่โรงพยาบาลก็สั้นลงเพราะคนไข้ผ่าเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีความเจ็บความปวดที่มากมายคนไข้สามารถที่จะกลับไปอยู่ที่บ้านได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนพักฟื้นต่อที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็การเสียเลือดก็ไม่เยอะนะฮะเรียกว่าไม่ต้องให้เลือดเลยหลังการผ่าตัด
ค่ะนี่คือการพัฒนาเรื่องของวิธีการผ่าตัดให้ได้แผลที่เล็กลงและตัวอุปกรณ์ที่นำไปใส่แล้วมีการพัฒนาไปยังไงบ้าง
ตัวอุปกรณ์นี้นะครับเนื่องจากในประเทศเรายังไม่สามารถที่จะผลิตมาได้ตอนนี้เรายังจำเป็นจะต้องพึ่งนะครับเป็นการนำเข้าอุปกรณ์นะฮะจากต่างประเทศนะครับ โดยอุปกรณ์นี้ส่วนใหญ่เราจะนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตัวนี้เขามีการพัฒนา ตั้งแต่ชนิดที่ว่าต้องใช้ซีเมนต์ช่วยนะครับจนกระทั่ง ปัจจุบันเราก็มีแบบที่ไม่ต้องใส่ซีเมนต์นะครับคือไม่ต้องใช้ซีเมนต์เข้ามายึดเลย ตัว ข้อสะโพกเนี่ยสามารถที่จะยึดอยู่กับกระดูกของคนไข้ได้เอง ตรงนี้เนี่ยอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ตัวผิวของข้อสะโพกเทียมที่เราใช้เนี่ยก็มีหลายชนิด มีตั้งแต่เป็นโลหะกับตัวพลาสติกชนิดพิเศษ หรือว่าเป็นโลหะกับโลหะด้วยกันนะฮะเซรามิกกับเซรามิกนะครับ
ค่ะ ที่บอกว่ามีการพัฒนาให้อายุการใช้งานของข้อสะโพกเทียมเนี่ยยาวนานได้มากขึ้น ยาวนานสักเท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็ตัวเลขที่เป็นที่ยอมรับกันส่วนใหญ่นะครับ ในวารสารการแพทย์ ในนานาชาติเนี่ยคืออยู่ที่ 15 ปี นะครับ 15 ปีหมายความว่าอะไร 15 ปีนี่หมายความว่าเกิน 90% ขึ้นไปในผู้ป่วย ที่ใช้งานตามปกติเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้อยู่ถึง 15 ปีนะครับ แล้วถ้าหากว่าตัวเลขตรงนี้เขามีการติดตามผลต่อไปเนี่ยก็อาจจะยาวนขึ้นกว่านั้นนะฮะ
อ๋อถ้ามันถึงอายุการใช้งานแล้วจะผ่าตัดซ้ำได้ไหมคะ
สามารถผ่าตัดซ้ำได้แต่ว่าการผ่าตัดก็จะยุ่งยากขึ้นนะครับ ก็เป็นการผ่าตัดที่ จะต้อง มีขั้นตอนที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุว่า ทำไมเราถึงไม่อยากให้ต้องผ่าตัดซ้ำนะครับ เราถึงพยายามที่จะใช้การผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายนะฮะเพราะว่าถ้าหากคนไข้ผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกในวัยที่ยังไม่มากเท่าไหร่ การใช้งานเขา ก็จะเยอะ พอใช้เยอะเนี่ยอายุการใช้งานข้อสะโพกเนี่ยก็จะสั้น พอสั้นแล้วเนี่ยคนไข้ก็ต้องกลับมาผ่าตัดครั้งที่สองต่อนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขอคำแนะนำจากคุณหมอค่ะหลังจากที่ได้รับการรักษาไปแล้วจะมีการปฏิบัติตัวยังไง ถึงจะดีค่ะ
ก็ควรจะใช้ข้อสะโพกเทียมเนี่ยอยู่ใน วิสัยอันควรของข้อสะโพกเทียมที่มันจะรับภาระได้ก็คือว่า เราใช้การเดินขึ้นลงบันไดได้ทุกอย่างเต็มที่นะครับ เล่นกีฬาเบาๆได้ แต่ว่าการเล่นกีฬาหนักๆการไปกระโดด การไปยกของวิ่งมาราธอนหรือไปเล่นกีฬาประเภทแบบแข่งขันหรือเป็นอาชีพอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ควรเพราะว่าจะทำให้ตัวข้อสะโพกนั้นสึกนะฮะพอมันสึกแล้วมันก็จะไม่ยึดติดกับกระดูกนะครับอายุการใช้งานจะสั้นนะครับ
ค่ะอย่างที่คุณหมอได้บอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นของการสนทนานะคะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของข้อสะโพกเสื่อมมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นถ้าใครไม่อยากจะเป็นค่ะจะป้องกันได้ไหมคะ
ครับก็หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับอย่างที่บอกไปคือ เรื่องของสุรานะครับ แล้วก็ เรื่องของโรคประจำตัวนะครับ ทำร่างกายให้แข็งแรงนะฮะในการที่จะไม่เป็นโรคภูมิแพ้โรคต่างๆที่ยังไม่ต้องใช้สเตียรอยด์นานนะครับแล้วก็ถ้าหาก มีอาการผิดปกติที่ข้อสะโพกนะครับ ไม่ควรนิ่งนอนใจนะฮะควรรีบมาปรึกษาแพทย์เพราะว่าอาจจะเป็นอาการเตือนของข้อสะโพกขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับซึ่งถ้าหากเราพบแต่เนิ่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาโดยวิธีอื่นที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมได้นะครับทำให้คนไข้สามารถที่จะเก็บข้อสะโพกนั้นใช้ได้ต่อไปได้อีกยาวนานนะครับส่วนคนที่มีน้ำหนักตัวมากนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้ตัวข้อเข่าข้อสะโพกมีความเสื่อมเร็วขึ้นกว่าคนปกติเพราะฉะนั้น เรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยต้องคุมกันนิดหนึ่งนะครับอย่าให้น้ำหนักตัวมากจนเกินไปนะครับก็จะได้ลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไป
ค่ะก็เป็นวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากข้อสะโพกเสื่อมนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าท่านไหนนะคะที่ลองสังเกตอาการดูแล้วคล้ายๆกับที่คุณหมอได้บอกไปเมื่อช่วงต้นของการสนทนานะคะรีบมาตรวจเพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกการรักษาให้มากยิ่งขึ้นค่ะทั้งหมดนี้คือช่วงคลินิกสนทนานะคะช่วงต่อไปตามสวนสุขภาพไปฝึกไทชีกันค่ะ